ครับผม สิมาเว้าประสบการณ์ขึ้นรถ ตั้งแต่แบริ่งมาติดคักเป็นตาหน่าย ติดคักติดแน่ ติดอัศจรรย์ใจ ขึ้นมาบ่าย 2 โมงนะครับผม ขึ้นรถจากแบริ่งที่ผมลงจากสถานีรถไฟฟ้า แล้วก็ไปซื้อ ลงสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งนั่นแหละครับผม บัดนี้ก็ย่างไปซื้อไอ้น้ำหอมร้านนานาฟ้าแกนครับ เปียกหมดยอด ก่อนสิไปฮอดร้านเขา พอได้ อันนี้ก็ขึ้นรถอยู่หม่องหน้าร้านนี่แหละครับ ไปเป็นเขาเอิ้นป้ายรถเมล์ เขาเอิ้นป้ายรถเมล์เนาะ อยู่หน้าร้านไอ้น้ำหอมน่ะ นานาฟ้าแกน ขึ้นรถบางปะกง บางพลี เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นสมุทรปราการ บางปะกง ว่าซั่น ขึ้นรถจากหั้นล่ะครับ มาขึ้นตั้งแต่บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมงครึ่งนี่ล่ะ ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งครับ รถก็ติด ติด ติดเป็นตาหน่าย ขนาดออกจากหั้นมาหน่อยเดียว มาฮอดแยกบางนาตราดบาด รถขยับกระดึบ กระดึบ กระดึบเลยมื้อนี้ เพราะมันฝนตกเนาะ กระดึบ กระดึบมา มาฮอดไอ้หม่องด่านเก็บเงิน กม. 6 ด่าน กม. 6 หรือว่าด่านบางนาตราดเขาเอิ้น 4 โมงพุ้นนะครับ 4 โมงแลงพุ้นน่ะ ขนาดระยะจากหั้นมาน้อยเดียวหนึ่ง 4 โมงแลง บัดนี้ก็ออกจากพุ้นมาบัด ออกจากบางนาตราด ค่อยกระเดิบกระเดิบมา มาฮอดเมกาบาด มาฮอดเมกา 6 โมงแลงพี่น้องเอ้ย จากบางนาตราด จากไอ้ กม. 6 มาฮอด 4 โมงแลง จากอันนี้มาฮอด 6 โมงแลง บัดนี้บาดมาฮอดบางพลีบาด มาฮอดไอ้สุวรรณก่อน มาฮอดบางพลี มาฮอดบางพลีก็ โอ้ย ก็กันละ มาฮอดบางพลี มาฮอดสุวรรณ ก็ทุ่มแล้วครับผม สิเกือบทุ่มแล้ว สรุปแล้วนี่ มาฮอดหม่องเฮ็ด ในหม่องบ้านพักนี่ครับ เสียบ่จักโมงพี่น้อง มาฮอดหม่องบ้านพักนี่ มาลงรถ 20 นาฬิกา 35 นาทีว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนาดขึ้นรถจากบ่าย 2 มา มาจากร้านน้ำหอม ขึ้นรถเมล์บ่าย 2 โมงกว่าๆ ตีซะบ่าย 2 โมงครึ่ง มาฮอดพี้ 2 ทุ่มครึ่ง พี่น้องว่าจักชั่วโมงขี่รถ รถติดคักติดแน่มื้อนี้แหม โอ้ย สิมาบอกแค่นี้แหละครับผม ถ้ามันบ่จำเป็นอีหลีจ้างให้ก็บ่เข้าดอกกรุงเทพฯผม นี่ล่ะ เพราะว่าเหตุรถติด ผมก็เลยบ่ค่อยอยากไปอยากมากรุงเทพฯครับผม บ่ค่อยอยากเข้า ถ้ามันบ่มีธุระอีหลีอีหลอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณแค่นี้แหละครับผม มาบอกแค่นี้ล่ะ มาบอกกล่าวเรื่องราวแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับผม